ก่อนอื่นเธอทั้งสองจะต้องรู้ ว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ มันจะต้อง ไม่ได้อยู่คนเดียว แม้แต่เราอยู่กันสองคนแต่มันมีคนรอบข้างที่ไม่ใช่ญาติอีกมากมายที่เราจะต้องไปสังคมด้วย แต่ละคนก็จะมีกรรมของแต่ละคน บางทีเขาก็โกรธกันมาตั้งแต่อดีตชาติ บางทีเราไปรู้จักเขา บางทีก็ทะเลาะกันโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ ถ้ามีเวรกรรมด้วยกันบางทีนาทีหนึ่งเขาก็ฆ่ากันตาย นาทีหนึ่งก็รักกัน บางทีก็โกรธกันนาทีเดียวก็ เกลียดกันไปจนวันตายก็มี พอบางคนเนี่ยเป็นคนพาล พาลหรือพาละแปลว่าเป็นคนอ่อน อย่างอ่อนต่อโลก บางทีก็เพิ่งมาเกิดก็มี ฉะนั้นต้องคิดว่าเขายังศึกษามาน้อย เมื่อเราอยู่ท่ามกลางคนทั้งสองฝ่าย คนทั้งสองฝ่ายเขาก็มีพวกของเขา เราซึ่งเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า เป็นสาวิกา เป็นเทพ เป็นอุบาสกเนี่ย จะต้องไม่เข้าข้างใคร ไม่ตัดสินว่าใครผิดใครถูก แล้วก็ไม่ควรที่จะเป็นคนที่ พูด พล่อยๆ หรือว่าไปตัดสินฝ่ายนี้ผิดฝ่ายนี้ถูก เพราะคนที่เราไปเข้าข้าง ที่คนเขาผิด ไอ้คนที่เขาว่าถูกเขาโกรธ หรือไปเข้าคนถูก ไอ้คนที่เขารู้สึกว่าผิดเนี่ย เขาก็จะเกลียดเรา เกลียดสามี เกลียดภรรยาไปด้วย ฉะนั้นไม่ควรจะตัดสินว่าใครผิดใครถูก มันก็ให้เกิดศัตรู ให้เรารู้จักทำใจ คือทำใจเป็นพระ อย่างพระนี่ไปบ้านไหนใครโกรธเกลียดไม่ถูกกันพระก็โปรดทั้งนั้นแหละ คือรักทั้งสองฝ่าย ฉะนั้น จะต้องไม่เป็นผู้ที่แบ่งแยก มีแต่สมัครสมานสามัคคีรับได้หมด เรียกว่าต้องประสาน ถ้าเราทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้ก็จะต้อง อยู่เฉยๆ ไม่ตัดสินใครถูกใครผิด เพราะเราเนี่ยไปยินดี หรือรู้ว่าใครผิดโดนโจมตี เราไปยินดีด้วยเราก็เป็นบาป ยิ่งใครเขาผิดมีคนโจมตี เราจะต้องไปให้กำลังใจคนนั้นมากกว่า เพราะว่าเราไปยินดีในความผิดในความหายนะของคนอื่น เรียกว่าอนุโมทนาบาป พุทธเจ้าบอกว่าอนุโมทนาบุญก็ได้ บาปก็ได้มันให้ผล ใครทำไม่ดี ใครเขาตกทุกข์จนมุมเราไปว่าเขาสักวันเราก็โดน เพราะเราไปยินดีในบาปเขา ฉะนั้นต้องวางตนเป็นกลาง นะ เมื่อ เราเกิดมา จะต้องผ่านสิ่งต่างๆหลายอย่างโดยเฉพาะเจ้าสาวเนี่ย ยิ่งเขาไม่ถูกกันเราจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมเขาก็จะมองด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะมองกันด้วยหน้าตาท่าทางว่าไอ้นี่ไปพูดฝ่ายโน้นมันมีปฏิกิริยากับเราอย่างไรบ้าง ฉะนั้นต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอทักทายทั้งสองฝ่าย เราไปคบฝ่ายไหนก็ต้องทักทายฝ่ายนี้ให้มากไม่เป็นคนกระด้างกระเดื่อง ต้องระวังคำพูดให้มากอีกเพราะว่าอยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งบางทีเรานะอาจจะเป็นต้นเหตุ เสียเองที่ให้เขาทะเลาะกันฉะนั้นก็อย่าไปใส่ไฟอย่าไปยุแยงตะแคงรั่วเป็นบาปเป็นกรรมกับเราฉะนั้นต้องรู้จักพิจารณาวางตน ให้เหมาะสมให้ดีงาม เรียกว่า ไม่ให้กระทบฝ่ายโน้นฝ่ายนี้เราเองก็ไม่กระทบไม่งั้นแล้วเราก็จะเสียใจกับคำพูดของเราที่หลุดไปเป็นสาเหตุของการ นอนไม่หลับอาจจะเป็นกำลังไม่เป็นกำลังใจในการทำมาหากินของเราก็ได้เจริญพร